แปด ความผิดฐานโทรมหญิง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเจ็ดหก ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็ญด้วยประการใดใดก็ตาม โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาท ถึง สี่แสน บาท เก้า ความผิดฐานอั้งยี่ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองศูนย์เก้า ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคลซึ่งปกติวิธีการดำเนินการและมีความมุ่งหมายเพื่อให้การอันมิชอบด้วยกฎหมายผู้กระทำนั้น มีความผิดเป็นอั้งยี่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ถ้าผู้กระทำความผิดเป็นหัวหน้า ผู้จัดการหรือมีตำแหน่งที่ในคณะบุคคลนั้นผู้ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท สิบ ความผิดฐานฉ้องโจร ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งศูนย์ ผู้ใดคบกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดที่บัญญัติไว้ในภาคที่สองนี้ และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป ผู้กระทำนั้นมีความผิดเป็นฉ้องโจรต้องระวางจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ